สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ครูไหนมาแปลกใหม่ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ครูไหนมี No Noble Honorable Has Long Max เยลลี่ออกใหม่รูปหมี เพิ่งซื้อมาจาก ต่างประเทศเลย เอามาจากออสเตรเลียเลย แล้วเล่น เอามาจากเซเว่นอีเลฟเว่น เขาออกใหม่จากประเทศไทยนะคะ เด็กควรรับประทานแต่น้อยนะคะ ตอนนี้นะคะออกใหม่นะคะ เรามาแกะกินกัน วันนี้วันสงกรานต์คุณที่เกียจไปสาดน้ำสาดโคลนใส่ไข่ เบื่อเรามาเล่นกันดีกว่าแล้วเด็กๆนะ กำกำแบแบกำกำแบแบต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 บแล้วก็เอามือใส่แมสแล้วก็เอามือใส่แมสถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำอย่างไรถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำอย่างไรโควิดแบบนี้เราก็ตั้งใส่แมส ฟังคุณไหนนะคะ วันนี้ในดาวชาแนลมีพบกับ Honorable รสแตงโม เด็กควรรับประทานแต่น้อย กินน้อยๆพอคุณได้กินชิ้นเดียว คุณได้มีเยลลี่หลายถุงเลยวันนี้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นใครสนใจไปเลือกซื้อได้ที่ท็อปนะคะแล้วก็เซเว่นนะคะ แต่ตอนนี้ครูไนท์จะมาบอกว่า เด็กๆคนไหนน่ารักครูไนท์ให้จับฉลากได้หนึ่งคน เอา Honorable เยลลี่ของครูไนท์ไปได้เลยกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ชิ้นที่หนึ่งเม พร้อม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  นี่นันเบอร์ รสแตงโมกลิ่นแตงโม อืม หวานเปรี้ยว เป็นเยลลี่ออกใหม่ คนไหนอยากสาดโคลนเชิญ สงกรานต์ปีนี้สาดโคลนใส่กันเชิญ คุณไหนอยู่ข้างยิ่งลักษณ์ ลุงโทนี่เราไม่ทำหรอก เชิญอยากปะแป้งสีเชิญ อยาก ถุยน้ำลายใส่กันถมน้ำลายใส่กันเชิญตำรวจจับเรื่องของเธอครูไหนไม่ไปประกันให้ มาเล่นกับครูไหนดีกว่า กำกำแบแบกำกำแบแบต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 บแล้วก็เอามือปิดปากแล้วก็เอามือปิดปาก ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวมันโตคอมันยาวมันมีหางสายไปสายมาเขาเรียกว่าไดโนเสาร์งับ ชิ้นที่หนึ่งผ่านไป ต่อมาที่มันเนี้ย อันนี้รุ่นเก่าอันนี้รุ่นเก่า หมดไปหลายร้อยเลยนะเนี่ย ควรให้ลงทุนเพื่อเด็กๆให้ ดูว่า อันนี้เขาก็คิดอีกแล้วเด็กควรรับประทานแต่น้อย ควรให้กินชิ้นเดียวเองเราไหนวางไว้ อ่ะเพลงต่อไป เพลง วันเข้าวันเข้าพรรษา ชาวประชาเรามาทำบุญ บูชาพุทธคุณมาทำบุญศาสนาพระสงฆ์ก็ต้องอยู่วัดตามตลาดของศาสดา แรมหนึ่งแรมห้าค่ำแรมเดือนแปด เป็นแปลว่าเป็นเวลาสามเดือนเป็นเวลาสามเดือน อ่า ฮาโนเบอร์ อันนี้ไกลหน่อย ไปถึงตุรกีแล้ว หืมเนี่ย ไม่อยากบอกชื่อหมออะไรชอบ หมอพีทโคตรชอบเลยเนี่ย ซื้อไปแจกไหม อาจจะเป็นเบาหวาน ซื้อใส่กล่องวันวาเลนไทน์ใส่เยอะๆใส่เยอะๆใส่เยอะๆดีไหม ใส่ในกล่องของขวัญแล้วบอกว่า Happy Valentine Day ปีหน้า เอาฮาโนโบแจก แทนฮัตบีกไง เอาสีอะไรหมอพีท สีเขียวแล้วกันสีเขียวเหนียวซับ สีเขียวเหนียวซับ เจลี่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 แบน เนี่ย อันนี้กินได้นานหน่อย อืม อันนี้อร่อยตามตลับ อันนี้มัน มาใหม่ แต่อันนี้มันต้นตำรับ ลายต่อไป ครูไนท์ก็เพิ่งเห็นในเซเว่น ตอนแรกมันขนมรูปตา อันนี้ขนมรูปไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่กินได้หมด ใครไม่กินไข่บ้าง ไข่อ่ะใครไม่ชอบกินไข่ยกมือ ครูไนท์ตัวกินไข่เลย ใครไม่ชอบกินไข่ยกมือ อย่าปฏิเสธครูไนท์รู้ พายหมกพายหยกพายมุกยังกินไข่เลย ใครไม่กินไข่บ้างวันเนี้ย วันสงกรานต์ออกไปเล่นหมด ไข่จริงๆด้วยวันนี้วันอีสเตอร์นะคะ วันนี้วันอีสเตอร์วันนี้ขอบคุณพระเจ้า เอเมน มีแต่เจ้า หมดหัวใจ ให้ชีวิตที่มอบให้สุดท้ายเจ้าเป็นอย่างไร อุ๊ย แกะไม่ออกอ่ะ ไข่มันไม่คลอดอ่ะ คลอดแล้วคลอดแล้วคลอดแล้ว โอ้ย ตรงนี้มันเป็นแค่เกล็ด หอมอ่ะ ไข่จริงๆด้วย ไข่ต้มไข่เป็ดไข่ไก่กินได้หมด เยิ้มด้วย ไข่ต้ม เยลลี่ เช็คน้ำตาลอีกทีเป็นเบาหวาน แค่นี้ก่อนไหมอ่ะ คุณไหนมีอีกเต็มเลย เอาถุงไหน ซ้ายขวา อืม หวานเจี๊ยบ ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันลูก เมื่อก่อนคุณไนท์ไปต่อข้าวสาร เดี๋ยวนี้คุณไนท์ไม่ไปไหนเลย แต่รออาซาด้า อาซาด้าต้องมา ซื้อของไม่ได้ อันนี้มันเครือข่ายเดียวกับจุบุจุบอะ แต่เป็นเยลลี่ Color Today หลายหลายลุงหลายสี อันนี้ถ้าทางจะเปรี้ยว แกะก่อน อืม หอมหึง red สีแดง orange สีส้ม yellow สีเหลือง blue สีฟ้า green สีเขียว เห็นไหมลูก ลุง อุ้ยตาย ลุงหลากสี เงียม เปรี้ยว สปาเกตตี้ มีสปาเกตตี้ด้วย มีสปาเกตตี้ด้วย ถ้าคุณไอไม่ทำ YouTube คุณไอก็ไม่มีของซื้อของขายมาให้กินแบบนี้หรอกเลย อ่ะ คุณไอให้เลือกของสามอย่าง มีปืนฉีดน้ำ มีปืนอัดลม มีปืนสเปรย์แอลกอฮอล์ เลือกแหละ ไปหาข้อโจทย์ข้อข้อนี้มา สปาเกตตี้เหมือนอันนี้ คุณไอไม่แกะ แกะหมีตัวใหญ่ดีกว่า ก็เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ตั้งแต่เจลลี่แบร์ละ อันนี้เป็นเจลลี่แบร์เครือข่ายเดียวกับ อันนี้แหละ ไอหมีแบร์นี่แหละ เอาเพลงไหมเพลงเพลงเพลง เราวันเราวันขอบคุณพระเจ้าใช่ป่ะ เราร้องเพลงนี้ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวมันโตคอมันยาวมีหางสายไปสายมาเขาเรียกว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวมันโตคอมันยาวมีหางสายไปสายมาเขาเรียกว่า ไดโนเสาร์ จบ นะ จะแกะไหมโอเค แกะ แกะแล้ว อืม หมีมันตัวเล็กจังเลยอ่ะ หมีแบแบสีเขียวกินสีเขียวผสมด้วย sugar sugar ถ้าคุณไหนกินหัวเข้าไปล่ะ อุ้ย คอขาด หมีหัวขาด ถ้าคุณไหนกินแขนเข้าไปล่ะ อุ้ย
ได้กินยัง อุ้ยมันหมด
มีคนข้างขอกิน
เปรี้ยวมากเลย
ลุง แฟนใครอ่ะ เปรี้ยวมากเลย
อืม
อยากจะฮานากา เล่นกันอยู่สองคนกับหมีแบแบ อะกินกินลูก ขาขาดก่อนละกัน อะไรขาดดี ตัวยืดได้ นิ่ง เออหมอพีทหนูตามหาพ่อหมอหมอพีทเจอแล้วนะ เขาชื่อด็อกเตอร์ทรงยศแหละ หนูประกาศไว้เลยด็อกเตอร์ทรงยศแก้วมงคลคุณพ่อของหมอพิชรุตเกษมภักดีพงศ์นะคะ คุณครูพูดจริงๆเพราะว่าเขาเรียนมากับคุณครู เมื่อกี้คุณครูโทรติดด้วย จะบอกประกาศ ประกาศ คุณหมอพิชรุตเกษมภักดีพงศ์ ชลวิศาพร้อมสุขได้โทรหา คุณพ่อของคุณหมอพิชรุตเกษมภักดีพงศ์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วลำดับต่อไปเขาบอกว่า ให้มีความสุขมากๆแล้วถ้าเราเจอกันอีกเดี๋ยวเราไปเรียนไปเรียนปริญญาเอกกันที่นอตกรุงเทพนะคะเจอกันที่นอตกรุงเทพค่ะ กินค่ะ อืมยืด เปรี้ยว ดีใจกับหมอพีทด้วย ฮาเฮ กว่าจะโทรติดนะหมอพีทยากมากเลย เขาไม่ค่อยว่าง เขาอยู่ห้อง ชั้นสาม ชั้นสามนะ แล้วก็มหาลัยนะกรุงเทพสะพานใหม่ แล้วก็เขาอยู่ห้องวิจัย นะ หมอพีทลองไปหาดูแต่นั้นโทรติดแล้วแหละไม่มีไลน์ คุณพ่อของหมอพีททำงานเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาไหม รู้จัก รอดแล้วแหละ ดีใจ นะคะ ด็อกเตอร์คนนี้เขาเก่งมาก ใครอยากเรียนต่อนอตกรุงเทพ อยากศึกษาต่อนอตกรุงเทพ อยากต่อปริญญาตรีอยากต่อปริญญาโทหรือมีความสามารถพิเศษ เข้ารับการศึกษานอตกรุงเทพได้ค่ะ ตอนนี้นอตกรุงเทพเปิดรับสมัคร ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก และปบัณฑิต คุณไอจบที่นี่มา ใครจบที่นี่ มีงานทำทุกคน เพราะหมอพีทเขาก็มีงานทำหมอพีทเขาเป็นหมอจิตเวชแต่คุณไอเป็นครูอนุบาล คุณไอก็ทำงานที่โรงเรียนนี้ ตั้งคุณไอทำมาแปดปี หมอเขา หมอเขาเป็นลูก ของด็อกเตอร์คนนี้ กว่าจะโทรติดนานมาก ใช้เวลายาวนานในการโทร แล้วจะบอกว่าแม่ของครูไนท์ที่เสียไปอ่ะ ก่อนตายเขาคุยกับด็อกเตอร์คนนี้ว่า ให้ดูแลยายไนท์ด้วย แต่พอดีเขาติดต่อ คุยกันแล้ว เขารู้จักป้าของหมอพีท แล้วเด็กๆใจสนใจเล่าเรียนศึกษา เล่าเรียนนะคะ ก็ ติดต่อนอตกรุงเทพได้เลยค่ะเข้า Google มหาวิทยาลัยนอตกรุงเทพและกดว่า ถ้าเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันนะคุณครูคุณไอ้ขอเพื่อนกันนะ เอาเพื่อนกันเลยนะ ถ้าเพื่อนกันสองคนมาสองคน แล้วถ้าเกิดเป็นนักศึกษาเก่า สอง น่าจะเป็นสองหมื่นอะ สองหมื่นต้นต้น รับสมัครไปสมัครได้เลยค่ะที่ นอกกรุงเทพรังสิต ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกปบัณฑิต จบทันที สองปี กฎระเบียบ เขาจะให้แพทเทิร์นมา ใครอยากเรียนติดต่อ ครูไนท์หรือไปติดต่อเองโดยตรงเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ขอแค่นี้กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ใครชอบคลิปคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยค่ะสวัสดีค่ะ